ในประเทศไทย ผมเชื่อมั่นอยู่พรรคการเมืองเดียวคือพรรคเพื่อไทย ผมเชื่อมั่นอยู่ตระกูลเดียวคือตระกูลชินวัตร เท่านั้นเอง ที่เข้ามาแล้วช่วยทำให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ในทางที่ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้าถึงประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม พรรคอื่นไม่มีครับผม นี่นี่เรื่องจริง พูดจากหัวใจของลูกผู้ชายเลย นะ ผมถึงรักและศรัทธาตระกูลชินวัตรมากๆ เพราะว่าท่านเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินไปข้างหน้า ถึงจะล้มลุกคลุกคลานยังไง โดนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปืนเอ่ย รถใหญ่ รถถังเอ่ย ขบวนการยุติธรรมเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเอ่ย ที่ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นกลาง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่โดนสสด้วยกันหักหลัง ท่านก็ยังสู้ ผม
หยุด หยุด หยุดพอดีไปเห็นจตุพรโพสต์บอกว่าประเทศไทยให้โอกาสตระกูลนี้มามากแล้วไม่เห็นมีใครจบดีสักคนถ้าเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยน ผมต้องบอกจตุพรแบบนี้จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้ให้โอกาสตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรได้รับโอกาสจากประชาชน การเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาตระกูลชินวัตรเข้ามามีอำนาจทางการเมืองไม่เคยปล้นอำนาจใครเข้ามามาตามกติการัฐธรรมนูญจัดตั้งหรือรวมรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลแต่ที่บอกว่าพรรคตระกูลชินวัตรเนี่ยไม่เห็นจบดีสักราย ต้องบอกฝากถึงไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วฮะพี่ตู่ฝากพี่ตู่ไปถึงไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วที่สมองหมาปัญญาควายที่ตระกูลชินวัตรจบไม่ดีเพราะมีไอ้พวกอัปปีจันไรสัตว์นรกชาติชั่วกล่าวหาใส่ร้ายและมีขบวนการยุติธรรมที่อัปปีจันไรที่ขบวนการยุติธรรมที่ไม่เคยมีความเป็นธรรมต่างหากจึงทำให้ตระกูลชินวัตรจบไม่ดีทุกครั้งที่ตระกูลชินวัตรเข้ามาทำนโยบายและประโยชน์เพื่อประชาชนทุกครั้งพ่อแมวดรทักษิณชินวัตรทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคบ้านเอื้ออาทรโอท็อปกองทุนหมู่บ้านใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วสร้างสนามบินสุวรรณภูมิพอพ่อแมวทำประโยชน์เพื่อประชาชนก็ถูกไอ้ขบวนการยุติธรรมอัปปีจันไรเครือข่ายไอ้สัตว์นรกชาติชั่วงอกเทเวศออกมาขับไล่ลุงหมักมาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องรถเมล์ฟรีรถไฟฟ้าฟรีเพื่อประชาชนพออยู่ได้ไม่เท่าไหร่ลุงหมักก็ถูกไอ้พวกตุลาการพิวัตรและมาถึงยุครัฐบาลลุงหมักลุงหมักก็ทำรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีเพื่อประชาชนน้ำไฟฟรีกี่ยูนิตลุงหมักอยู่ได้ไม่นานก็มีไอ้กระบวนการตุลาการพิวัตรของเครือข่ายไอ้สัตว์นรกชาติชั่วงอกเทเวศไงไม่ลุงหมักตกเก้าอี้นายกจากข้อหาไปทำกับข้าวออกทีวีด้วยการเปิดพจนานุกรมตัดสินมึงไม่รู้เหรอ และก็รวมถึงนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์มาก็ไม่ได้เข้าทำเนียบเพราะมีไอ้พวกอัปปีจันไรสัตว์นรกชาติทั่วยึดทำเนียบทำนาสุดท้ายไอ้พวกตุลาการก็ยุบพรรคพลังประชาชนตั้งแต่แรกปีสี่เก้ายุบพรรคไทยรักไทยจนมาถึงแม่ก็มายุบพรรคพลังประชาชนสุดท้าย นายก ปูมาชนะเลือกตั้งมา มาก็ มาช่วยเหลือชาวนาโครงการจำนำข้าวหมื่นห้าโครงการรถคันแรกค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเงินเดือนปริญญาตรีหมื่นห้าสุดท้ายก็ถูกไอ้พวกอัปปีจันไรสัตว์นรกชาติชั่วหน้าตัวเมียปล้นอำนาจไปแล้วก็มาจนถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอีกชุดหนึ่งนายกเศรษฐามาก็ถูกไอ้พวกชั่วตัดสินด้วยว่าจริยธรรมผิดจริยธรรมร้ายแรงทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรแค่แต่งตั้งพี่พิชิตชื่นบานเพียงคนเดียวแต่ไอ้สัตว์นรกชาติชั่วบางตัวปล้นอำนาจมาแม่งย้ายทั้งกระทรวงย้ายทั้งทบวงกรมไม่เห็นเป็นส้นตีนอะไรและรวมถึงนายกแพทองธารชินวัตรกำลังบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนได้เป็นอย่างดีช่วยเหลือประชาชนปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบสแกมเมอร์ กำลังปราบมาเฟียปราบการพนันปราบเรื่องยาเสพติดได้อย่างดีแต่ก็ถูกไอ้พวกอัปปีสัตว์นรกชาติชั่วก่อม็อบที่อนุสาวรีย์ชัยไอ้รับรับเงินไอ้พวกอัปปีจันไรมาก่อม็อบไล่รัฐบาลนายกอิงแล้วก็เกิดกระบวนการที่ศาลตัดสินว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงที่กูเล่ามาทั้งหมดกูกำลังจะบอกว่าตระกูลชินวัตรได้รับโอกาสจากประชาชนเลือกตั้งกันเข้ามาไม่ใช่ประเทศไทยฮะเอาดีๆคนประชาชนคนไทยมีสิทธิ์คนละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเลือกตระกูลชินวัตรมาบริหารบ้านเมืองแต่ที่ไม่จบดีสักรายเพราะมีไอ้พวกอัปปีจันไรสัตว์นรกชาติชั่ว <laughs> ไอ้พวกอัปปีจันไรสัตว์นรกชาติชั่วเครือข่ายไอ้งอกเทเวศสัตว์นรกชาติชั่ว <laughs> ที่ใช้กระบวนการยุติธรรมที่เป็นทางออกของประเทศให้เป็นทางตันจริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมมันคือทางออกของประเทศแต่กระบวนการยุติธรรมอัปปีจันไรประเทศนี้แม่งทำให้ทางออกของประเทศเป็นทางตันแม้มันมีไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วอย่างไอ้พวกที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งออกมาจุดฟืนสุมไฟจนทำให้ไอ้กระบวนการยุติธรรมอัปปีจันไรทำให้ประเทศเป็นทางตันเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าพี่ตู่จตุพร รู้หรือไม่ประเทศนี้ที่จบไม่ดีอะไรที่พี่ตู่พูดประเทศที่ไม่พัฒนาไม่เกี่ยวกับตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรเข้ามาทุกครั้งเท่าจากที่เล่ามาทำนโยบายเพื่อประชาชนทุกครั้งแต่มีไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรภัยสังคมที่ใช้ขบวนการยุติธรรมที่เป็นทางออกของประเทศทำลายและทำให้ประเทศถึงทางตันทุกครั้งรู้ไหมครับไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วฮ่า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 